สวัสดีครับ ผมนภจรเอมอมรนะครับผม คันนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ก็ได้มาทำการเซ็ตเทอร์โบ
हे बेईमान, दिल बड़ा बेईमान होता नहीं
ก็ก่อนมาจูนเนี่ยก็คาดหวังไว้ว่าตัวรถเนี่ยน่าจะตอบสนองได้ดีกว่าเดิมเยอะ ซึ่งมันก็น่าจะทำให้ขับสนุกแล้วก็มันจะประหยัดน้ำมันขึ้น
मान, दिल बड़ा बेईमान, तेरे लिए शैतान, मेरी ना एक माना।
ก็เจ้าของนะครับก็คือทางลูกค้าของผมนะฮะเขาต้องการจะวิ่งสองแมปก็คือมีการเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับแล้วก็แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ก็เลยมาทำเป็นการจูนสองแมปซึ่งซึ่งคันนี้เดิมทีเขามีการใช้ระบบ แอล พี จี นะครับระบบแก๊สด้วยแต่เนื่องจากว่าพอเราเซตเทอร์โบเข้าไปแล้วชุดแก๊สของเจ้าของรถเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะรองรับระบบเทอร์โบได้ก็เลยมาทำการจูนโดยการใช้กล่อง เอ อี เอ็ม แล้วก็ใช้น้ำมัน อี แปดสิบห้า
रोकूं जितना उतनी बगावत हो, लगता है जरूरत हो। रोकूं जितना उतनी बगावत हो, लगता।
หลังจากจูนเนี่ยรู้สึกว่ามันตอบสนองดี ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับทั้งแรงม้าและแรงบิดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะเยอะมากๆเลยครับขับสนุกขึ้นการบริการดีดีมากๆครับดีมากๆก็สถานที่เราสะดวกสบายนะครับสะอาดแล้วก็เป็นกันเองด้วยสำหรับเอ่อเพื่อนๆที่ชมคลิปนะครับผมก็เอ่อเราทำรถไปนะครับเรา เอ่อเราจะรู้ได้ยังไงว่ารถที่เราทำไปเนี่ยแต่ละอย่างที่เราใส่ไปนะครับว่ามันดีขึ้นหรือว่ามันด้อยลงคือบางทีเราใช้ความรู้สึกเราอาจจะไม่รู้นะครับเป็นไดโน่ที่รุ่นใหม่นะครับผมมันมีการ safety กว่าเดิมค่อนข้างเยอะแล้วก็เราจะสามารถทำการปรับแต่งรถเนี่ยได้ละเอียดกว่าเวลาเราวิ่งบนถนนค่อนข้างสูงเยี่ยมมากครับผม
एक तू एक मैं एक बात हुई।